วันนี้ ยี่สิบสี่ กันยายน หกเจ็ด นะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือมีบัตรผู้พิการหรือมีทั้งสองอย่าง ท่านสามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทกันได้แล้วนะครับ โดยช่องทางแรกก็คือ สามารถไปเช็คได้ด้วยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันรัฐจ่ายครับ พอโหลดเสร็จก็กดเข้ามาในแอปนะครับ จากนั้นก็ให้กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก ระบบก็จะแจ้งมาครับ ว่าท่านได้สวัสดิการอะไรอยู่บ้าง อาจจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรืออาจจะเป็นบัตรผู้พิการ แล้วระบบก็จะบอกต่อมาด้วย ว่าในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ การแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั้น ท่านจะได้รับการโอนเงินคือวันไหน ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึง สามสิบ กันยายน หกเจ็ด นะครับ ซึ่งท่านสามารถเช็คของตัวเองได้ รวมถึงท่านสามารถเช็คให้กับสมาชิกในครอบครัว หรือเพื่อนฝูงก็ได้นะครับ ขอเพียงแค่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนของสมาชิกในครอบครัว ก็กรอกไปได้เลย แล้วระบบก็จะแจ้งมาเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมือถือเมมเต็มโหลดแอปมันยากเกินไป ท่านสามารถเข้าไปเช็คได้ผ่านทางเว็บไซต์ ชื่อเว็บก็คือ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ สองห้าหกเจ็ด ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช อีกหนึ่งเว็บไซต์นะครับ govwelfare G O V W E L F A R E ดอท ซี จี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ พอท่านเข้าไปในเว็บเรียบร้อยจากนั้นก็จะมีหัวข้อขึ้นมาสอบถามนะครับ ตรวจสอบสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ท่านก็กดเข้าไป แล้วก็เหมือนเดิมครับ ให้กรอกเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก แต่ทีนี้คนเข้าไปใช้งานค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ อาจจะต้องรอคิวหน่อยกว่าจะไปถึงขั้นตอนสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ครับ ถ้าท่านไหนมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมโทรศัพท์ไปสอบถามก็ได้นะครับ ผ่านศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหมายเลขก็คือ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้พิการนะครับ มีสายด่วนพมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ครับ ว่าแต่ว่ามีท่านไหนบ้างไปเช็คมาแล้ว เป็นยังไงบ้างกับการตรวจสอบสิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่น บาท บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ